เดี๋ยวรบกวนเดิน จอดรถเข็นไว้ก่อนนะครับ
มาจ้า นี่ ล่าสุดเขาไปนี้มา
ไหน
ไม่ใช่อยู่ตรงเซเว่น ที่เป็นเมนก็เซเว่น ไอเนี่ยเกาหลีเนี่ย
ไม่เกานี่แหละมันชื่ออะไรล่ะ
เออไม่รู้วงอะไร
เทเชอร์
ใช่ไหม
ที่เป็นรูปเพชรอะ
เออใช่ใช่
เอาไหม
ล่าสุด
บาสเลยเหรอแล้วก็ไปบาสด้วยนะคะน่ะเขาไม่ธรรมดานะคะ
เขาไปตั้งเยอะ เขาไปตั้งหลายที่
มีบาสด้วย
นี่ไงล่าสุดอ่ะเนี่ย
ฉันก็จึงนะ ปิดพัดลมพร้อมเลยเหรอ
เชอร์
ข้ามได้นะจ๊ะ
ไม่ต้องกระโดดยางกันใช่ไหม
จ้า
ไปชิมได้นะคะ
มีอะไรหรือยัง
เริ่มแล้ว
อ้าว
เริ่มแล้ว อันนี้คือรอคนเข้ามาอยู่ ก็ตอนนี้ นะครับ จะมีทั้งหมด 3 แพลตฟอร์มเลยนะครับ 3 แพลตฟอร์มเลย ก็
วันนั้นไปบาสด้วยนะ
เรียกเป็นค่ายแล้วกันนะครับ ค่ายฟ้า ค่ายฟ้า ค่ายแดง แล้วก็ ค่ายดำนะครับ นี่ อันนี้คือไมค์ของแต่ละเครื่อง ไมค์เราใช้หูฟัง
ความช่วยเหลือ แล้วทุกคนไปหมดเลย
ครับผมสวัสดีครับ โอ้ค่ายดำนี่ ยอดดีนะครับ วิ่งปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ test ไมค์นะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินกดไลค์ให้กดไลค์กดหัวใจให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผม
ลูกค้ามาชิมสลัดลิงได้นะคะ หรือจะซื้อมาสุดท้ายนะคะลองชิมรสชาติก่อนได้ค่ะ
ฮัลโหล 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 จาก KC นะครับ วันนี้นะครับเรามาไลฟ์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 บูธด้วยกันนะครับ เป็นบูธเครื่องดื่มนะครับ บูธเครื่องดื่ม บูธเครื่องดื่มเราจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาดู ก็จะมีอันแรกนะครับ เป็นของยี่ห้อเต็งหนึ่งนะครับ นี่ติดป้ายนะครับ
ไว้ชิมก่อนได้นะคะ
เช็คก่อนไมค์หอนออก นะครับ มาโอเคนะครับ ตอนนี้ทั้ง3ค่ายดูหน้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวแจ้งนะครับ อันนี้เนี่ยคือเราไลฟ์ทั้งหมด3แพลตฟอร์มเลยนะครับ ค่ายดำค่ายฟ้าแล้วค่ายแดงนะครับ นะครับหวังว่าเราไม่ปลิวเนาะ นะครับ จะได้ประหยัดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าเรามีผู้ติดตามจากหลายค่ายด้วยกัน โอเค
เป็นแมน
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนเลยนะ
อันนี้มันมีแค่ไซรัป อ๋อ ได้ได้ทุกที่ ได้ทุกที่
โอเค เดี๋ยว เจ้าไหนของก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเจ้าแรกนะครับ เจ้าแรก มาเริ่มจากเจ้าแรกนะครับ เดี๋ยวขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ครับ เตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะครับ
ของเพิ่มของ
<laughs> เช็คไหมฮะ เสียงเป็นไงบ้าง เสียงหอนไหมเอ่ย ทักทายนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ นี่ เจ้าที่อะไรเจ้านี่แหมเติมของเต็มเลยนะครับ อย่างร้านเรานะครับ เดี๋ยวพูดถึงก่อน ร้าน KC เนี่ยเราเปิดทำการทุกวันนะครับ ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งร้านเราเนี่ยจะจำหน่ายเป็นพวกอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่นะครับ มีพวกเครื่องดื่มบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็ร้านเราเนี่ยจะอยู่ ลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าวโชคชัย 4 นะครับ ก็สามารถ search ชื่อร้านเราได้นะครับ เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ฮะ หนูก่อน จริงๆต้องมีผู้ช่วยเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ก็ในทั้งหมดนี้จะมีอยู่ มีอาสาสมัครแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเชิญข้างหน้าครับ เชิญข้างหน้า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นแบรนด์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถือเอง
โอเคเป็นแบรนด์ของลินค่ะเป็นแบรนด์ไซรัปน้ำเชื่อมค่ะเป็นไซรัปผลไม้ที่มาขายวันนี้มี10รสชาติค่ะมีให้ลองชิมที่ร้านปกติจะมีหลายรสชาติมากมีรสผลไม้ตอนนี้มีรสข้าวใหม่คือมะขามกับ กุหลาบค่ะ ใช่
มะขามไหนโชว์หน่อยโชว์ขวดหน่อย
ตอนนี้จะเป็นมะขามค่ะ
มะขามครับ
750 750มลค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นตัวขายดีของเรานะคะจะเป็นรส ยูสุค่ะยูสุทำเมนูกาแฟชาหรือว่าโซดาได้ยูสุจะเป็นรสขายดีของร้านค่ะ
อืมครับครับครับอันนี้ถามนิดนึงฮะพอดีว่าอย่างของลินเนี่ยก็จะมีหลายรสด้วยกันนะครับ รสตัวที่ขายดีเอา จากที่ไปชงชิมมาหรือจากสถิตินี่คิดว่าแนะนำลูกค้าใหม่เป็นรสไหนดีครับถ้าเขาอยากเปิดใจกับลิน
ถ้า ถ้าเป็นเปิดใจกับดินนะคะเป็นรสชาติยูสุค่ะเพราะยูสุจะทำได้หลายเมนูแล้วก็จากสถิติที่ขายมานะคะจะเป็นยูสุขายดีอันดับหนึ่งของแบรนด์ค่ะของแบรนด์ลีนใช่
หลายเมนู อืมของลินเลย
ใช่ยูสุจะใช้ชงกาแฟได้ค่ะเป็นกาแฟส้มยูสุหรือว่าใช้เป็น ยูสุโซดาได้หรือว่าเป็นชาส้มได้หรือว่าเพราะว่ายูสุอะค่ะเขาจะมีรสหวานกล่อมกลมกล่อมค่ะแล้วก็มีเปรี้ยวตามคือถ้าทานตอนหน้าร้อนจะสดชื่นมากค่ะก็เลยแนะนำเป็นยูสุเพราะว่าทำได้หลายเมนูแล้วก็ต้นทุนนะคะ
อือฮึ อ๋อ
ต้นทุนจะเป็นต้นทุนที่ถูกลงมาเพราะว่าของเขาเข้มข้นใช้ไซรัปน้อยค่ะ
อืมใช้สลับน้อย
ใช่ ใช่
ทำไมถึงบอกว่าใช้ไซรัปน้อยครับอยากให้อธิบายนิดนึง
เพราะว่า เพราะว่าของเรารสชาติเข้มข้นมากค่ะไซรัปจะลดน้อยลงเพราะว่าปริมาณที่เราจะใส่น้ำอะค่ะน้ำจะเยอะกว่าไซรัปเพราะว่าไซรัปเรารสชาติเข้มข้นเขามีความหอมกลมกล่อมมีกลิ่นที่ชัดของแต่ละรสชาติอะค่ะ
อืม
ใช่ทำให้ต้นทุนลดลงเพราะว่าเราใช้ไซรัปน้อยถ้าเรายิ่งใช้ไซรัปเยอะเรารสชาติเขาไซรัปเขาอ่อนนะคะต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้น
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ใช่
ต่อมาเนี่ยเห็นว่ามีเป็นตัวหัวปั๊มด้วยนะครับเป็นของดินเลยหนึ่งปั๊มนี่ไอ้น้ำที่ออกมานี่มันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ 7.5 มลค่ะ
อ๋อครับเราก็ตวงกันด้วยวิธีนี้นะครับสำหรับตัวหัวปั๊ม
7.5 มล ใช่ค่ะหนึ่งหัวปั๊ม หนึ่งหัวปั๊ม7.5
อืม
มลค่ะ
ครับ ในการที่เราชงเนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยมีขนาดแก้วแนะนำไหมว่าแบบอย่างของลินจะเหมาะกับแก้วสักกี่ออนอะไรประมาณเนี่ยพอทราบไหม
ถ้าเป็นชงชิมเหรอคะหรือว่าจะเป็น
เป็นชงขาย
ค่ะ
เป็นแบบเหมือนเปิดร้านขายสำหรับลูกค้า
เปิดร้านขายอะค่ะถ้าเป็นตัวไซรัปเราจะใช้ไซรัปอยู่แค่23 ml
ไม่เป็นไรผมถือเอง
อะก็เราจะใช้ไซรัปอยู่แค่23มลค่ะลูกค้า
อือฮึ
สำหรับแบรนด์อื่นๆนะคะ เราขอไม่เอ่ยชื่อแบรนด์แต่ว่าจะบอกเลยว่าของแบรนด์อื่นๆจะใช้ไซรัปอยู่ที่30มล ต่อนมหรือโซดาแค่120
โอเค
แต่ถ้าของลินนะคะสามารถใช้อยู่ที่23มลแล้วก็ใช้ ตัวส่วนผสมอื่นๆนะคะก็คือ150มลได้เลยเพราะของเราเข้มข้นมากใช้ปริมาณที่น้อยแล้วก็ส่วนผสมเพิ่มมากขึ้นได้แต่รสชาติก็ยังคงที่อยู่ ก็ทำเมนูของหวานได้ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับก็สำหรับทางลินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือ เห็นขวดขนาดนี้เข้มข้นอ่ะอธิบายง่ายๆ เข้มข้นใช้ไซรัปปริมาณไม่เยอะแต่ว่ารสชาติดีนะครับ
ใช่
ก็ช่วยลดต้นทุนลูกค้าได้นะครับก็
ใช่
ถ้าสนใจนะครับจะอยู่ที่บูธสีเขียวฝั่งขวามือนะครับ ขวดจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับขวดสวยๆอย่างนี้
ใช่ ขวดดีไซน์มาสวยค่ะตั้งโชว์หน้าร้านได้ออกบูธได้จัดกิจกรรมที่ไหนได้ค่ะเพราะว่าของเราขวดเขาดีไซน์ออกมาให้ทรงสวยทำให้เป็นผลดูดีต่อร้านดูราคาแพงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้ว นี่โอเค
ใช่
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวเชิญบูธต่อไปนะบูธต่อไป โอเคเดี๋ยว PC ครับเชิญข้างหน้าครับ
เราใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมอยู่ เดี๋ยวต้นสลับที่
ได้
<laughs>
โอเค
สวัสดีค่ะ
แนะนำนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ จากลองบีดนะคะ
โอเคครับวันนี้มี product ตัวไหนแนะนำบ้างครับ
ค่ะสำหรับการชงชิมในรอบนี้นะคะก็จะมีการเอาเป็นตัวนี้เลยชาไทยนะคะมาชงชิมนะคะก็จะมีทั้งชาไทยชาเขียวแล้วก็ตัวนี้สุดยอดฮิตเลยจะเป็นตัวครีมชีสนะคะก็จะทำเมนูคู่กันเป็นชาไทยครีมชีสชาเขียวครีมชีสที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับผมครับผม
ก็มีโก
ไอตัวพูดถึงชาเนี่ยอย่างมีเป็นตัวอันนี้เรียกอะไรชาไทย
ชาไทยใช่ค่ะ
กับชาเขียว
ชาเขียวใช่ค่ะ
อ่าฮะ
จะมีชาไทยกับชาเขียวซึ่งผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้นะคะตัวชาของเราค่ะจะเป็นชาอัสสัมนะคะทั้งคู่เลยค่ะ
อยากให้โอเค
ตัวชาไทยนะคะก็จะให้รสชาติชาที่เข้มข้นค่ะข้อดีก็คือคุณลูกค้าไม่ต้องแช่นานนะคะตัวนี้ได้ทั้งสีชาและก็ความเข้มของชาที่ชัดเจนค่ะ ส่วนชาเขียวนะคะก็เป็นชาเขียวอัสสัมเหมือนกันค่ะ ให้ความเข้มข้นนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นมะลิตอนปลายค่ะนิดหนึ่ง
อืม
อันนี้เดี๋ยวลองชิมดูไหมคะ
อ๋อได้เลยได้เลย
โอเคค่ะ
พูดถึงอยากให้แนะนำพูดถึงการชงหน่อยครับพอดีว่า ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยจะสอบถามมากันเยอะแบบว่ามีแบบสำเร็จรูปไหมแบบฉันใส่น้ำปุ๊บ มันกลายเป็นเครื่องดื่มเลยอันนี้มันใช่อย่างนั้นหรือเปล่าเลยอยากทราบข้อมูลตรงนี้ครับ
อ่า อ่า ได้ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็น ชาใบนะคะคุณลูกค้าก็สามารถเข้าเครื่องสกัดได้เป็นเครื่องเอสเปรสโซ่ได้เครื่อง moka pot ก็ได้ค่ะหรือว่าจะชงแบบโบราณก็คือใช้เป็นถุงกรองได้ค่ะ
อ๋อครับ
จะไม่ได้เป็นแบบสำเร็จรูป 3 in 1ค่ะอันนี้คือจะเป็นตัวใบชาค่ะ
อืม โอเคครับก็ลูกค้าทุกท่านนะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบชงปุ๊บใส่น้ำคือพร้อมทานเลยก็แนะนำให้หาคำว่า T in 1นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม ต่อมาเนี่ย product เรียกว่าที่ฮอตมากนะตอนนี้เลยของทางร้านนะครับก็คือตัวนี้ โฟมชีตนะครับผงโฟมชีตแนะนำนิดนึงครับอย่างเช่นแบบ
ใช่
มัน พอดีมี2ตัวนะครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ โอเค นะครับ อย่างที่เห็นไปอย่างที่แจ้งไปนะครับ มี2ตัวนี้นะครับ แนะนำหน่อยมันต่างกันยังไง
โอเคค่ะอันดับแรกเลยตัวที่โบถือนะคะก็จะเป็นครีมชีสสูตรดั้งเดิมนะคะตัวนี้ก็จะให้รสชาติชีสที่แบบชีสจ๋าๆเลยแล้วก็จะมีการติดเค็มนิดนึงค่ะ
ติดเค็มนิดนึงโอเค
ใช่ค่ะส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นสูตรใหม่นะคะจะเป็นสูตรหอมนมค่ะก็จะให้รสชาติหอมนมกลมกล่อมค่ะเค็มน้อยลงค่ะก็สำหรับท่านที่แบบไม่ชอบเค็มมากเกินไปก็จะแนะนำเป็นสูตรหอมนมส่วนวิธีการตีนะคะก็ทั้งสองสูตรเลยนะคะเราจะมีวิธีทำอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
ที่
ก็จะแนะนำใช้ผงอยู่ที่200กรัมต่อน้ำเย็น500 ml นะคะ1ซองคุณลูกค้าสามารถตีฟูได้ถึง3ลิตรเลยนะคะตีขึ้นง่ายขึ้นไวค่ะทั้ง2สูตรเลย
อืมครับผมครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ก็สรุปเลยนะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนชอบแบบติดเค็มนิดๆนะครับ ออกชีสๆแนะนำเป็นตัวนี้
แนะนำแนะนำสูตรดั้งเดิมใช่ค่ะ
ก็จะถุงออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆนะครับ
น้ำเงินล้วนใช่
แต่ออกแบบชอบหอมมันแล้วกันหอมมันนัวๆจะแนะนำเป็นนี้นะครับ มันจะมีแถบเหลืองๆนะครับ วิธีการเลือกก็ประมาณนี้นะครับ โอเค
ใช่ค่ะ
นะครับ ขอบคุณสำหรับลองบีดมากนะครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ มาบูธสุดท้ายนะครับบูธสุดท้าย นี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญข้างหน้าครับ เชิญข้างหน้า
สวัสดีค่ะบูธเฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะวันนี้เรามาจัดชงชิมนะคะเป็น เฉาก๊วยนะคะสินค้าของเรานะคะมีเฉาก๊วยโบราณ
เดี๋ยวนะ ให้ PC อยู่ในกล้องเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมโชว์มือก็พอแล้ว
วันนี้เราจะมาโชว์นะคะเป็นเฉาก๊วยโบราณนะคะ มีความหวานหอมนะคะรสชาติกลมกล่อมนะคะอันนี้1โหล125 บาทค่ะมี12ถุง อันนี้สามารถ ใส่น้ำแข็งใส่แก้วได้เลยนะคะอันนี้กินง่ายสะดวกสบายค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อครับ ก็ไม่ต้องพูดราคาก็ได้ พอดีบางทีแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับ ไม่เป็นไร
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อเฉาก๊วยที่สโลแกนคือเหนียวหนึบไม่เป็นสองรองใคร
อ่า
ค่ะตัวนี้เหมาะกับการทำน้ำแข็งใสเฉาก๊วยนมสด มีความเหนียวหนึบนุ่มไม่เหมือนตัวอื่นแน่นอนค่ะ
อืม อ๋อครับครับครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็ พูดถึงตัวเฉาก๊วยเนี่ย อยากให้แนะนำตัวขนาด product หน่อย เรามี กี่ขนาด แล้วก็พอดีว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ย จะเห็นแบบเป็นก้อนๆเนี่ย อย่างถ้าเป็นถุงเล็กๆเดี๋ยวโชว์นิดนึง เป็นถุงเล็กๆนี้นะครับ ก็คือว่าฉีกพร้อมทานเลยนะครับ
ฉีกพร้อมทานเลยค่ะอันนี้เป็นถุงเล็กเป็นถุงแบบนี้นะคะเป็นถุงย่อยๆออกมาอย่างนี้นะคะ 200กรัม
อ่า อ่า นะครับ
ใส่เอาน้ำแข็งใส่แก้วตักทานได้เลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้
เดี๋ยวแนะนำเป็นตัวถุงใหญ่หน่อยถุงใหญ่แบบตอนที่เราแบบ จะเสิร์ฟส่วนใหญ่เขาเสิร์ฟกันแบบไหนในทุกวันนี้ใช่แนะนำเป็นแบบเป็นเทรนด์ช่วงนี้หน่อยเขา
ถุงใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นโบ
ทำทานกันยังไง
ก็จะเป็นโบราณนมสด
โบราณนมสด
ก็คือ ใส่เฉาก๊วยโบราณแล้วก็เติมนมสดข้างบนค่ะแล้วก็ใส่ ท็อปปิ้งเป็นน้ำตาลโอทึงค่ะพี่น้ำตาลโอทึงนี่คือเพิ่มความกลมกล่อมหอมหวานมันอีกหนึ่งเท่าเลย ค่ะ
อ๋อครับครับครับ ได้ครับ ก็สรุปนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะฮะเราก็จะมีทั้งหมด3แบรนด์นะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะมาลองชิม product ของทั้ง3แบรนด์นี้นะครับก็เรียนเชิญที่ร้าน KCC นะครับ ร้านเรานะครับก็เปิด 8:30 ปิด 6 โมงเย็นนะครับ ก็ PC นะครับยังอยู่ กับเรานะครับจนถึงเวลาปิดร้านเลยนะครับ โอเคนะครับถ้ามีคำถามอะไรนะครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทางผมจะทยอยไล่ตอบนะครับ
ค่ะสอบถามได้เลย
ได้โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ สามเครื่องเหรอ